อะไรอะไรอะไรเพลงไง ก็ร้องเพลงกับก้องห้วยไร่ไง
ร้องอะไร
จะร้องอ่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยร้องให้ผมร้องก่อนดิ
ไม่เกี่ยวผมจะร้องเลย
ร้องเลยอะไรร้องเลยอะไรมีใครขอให้มึงร้องกูจะร้องอ่ะ
อ่ะร้องทำไมอ่ะ
ร้องให้เฮียนี่เขาฟัง
ให้พี่เสียเขาฟัง
เออให้พี่เสียเขาฟัง
แฟนคลับก้องห้วยไร่เต็มไปหมด
เออ
ไม่เกี่ยวผมจะร้อง
ไม่เกี่ยวผมก็จะร้อง
นครจะฟังอ่ะ
ไม่เกี่ยวแฟนคลับมี
เอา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 งี้เลย ให้ร้องด้วยกันเลยทั้งสองคน
ร้องด้วยกันมันจะฟังรู้เรื่องไหมอ้าวหากมากระชากหัวใจตั้งแต่ที่ข้าวอะไรไปไม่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 ใช่ไม่ใช่มันฟังไม่รู้เรื่อง
หากันมากระโดนแล้วแต่มีแววเปลี่ยนแปลง
กูไม่ได้ร้องแบบนี้ ให้ร้องคนละท่อนเพลงใครเพลงมัน ของคุณเพลงอะไร
ขัดใจ
และคุณ
ใส่ว่าสีบ่ถิ่มกัน
นั่นแหละ ร้องต่อกันคนละท่อน แล้วแต่ท่านผู้ชมเขาจะชอบเพลงไหน
เอ้า แล้วดนตรีอ่ะ
เอ้าเฮ้ย ขึ้นมาเพลงหนึ่ง
อ้าวขัดใจให้กับวัยรุ่นศรีราชาครับผม เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปยาวนาน
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี่ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายต่าง
อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
สิบสี่ห้างหรือเศร้าสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่า
แล้วก็ส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
หัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเขาไปกันบ่ได้
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน
ให้มันชอบเธอ
อาศัยว่าสิมีกันและกัน
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
ใส่ว่าสิบ่ขัดใจ
อะไร ไม่ร้องแล้วมันแย่งเขาไปอ่ะ
เฮ้ยแล้วกูจะฟังไงกูชอบ
ก็ร้องเองเลย
ไม่อยากจะใส่เองทิมกันไอ้เหี้ย
อุ้ย มิติใหม่แห่งวงการ น่าจะฟังใช่ไหม ขัดใจ
เออ
มายืนฟังเลยยืนฟังเลย เดี๋ยวให้น้องชายร้องให้ฟัง น้องชาย
ได้
นี่ ไม่ใช่มึง นี่อะไรแนวฮิปฮอปเหรอ หลบไปเลย เขาเดินแนวเดฟพ่อฮิปฮอป
ใครอ่ะ
น้องชายน้องชาย
น้องกระแทบอ่ะ
แม่เดียวกันแต่คนละพ่อฮะ
แม่มึงนี่ผัวเยอะนะ
ครับ
เฮ้ย ยอมได้ไง เพราะว่าแม่เรา
เฮ้ยมึงไม่ใช่ญาติกูพี่
ฮะ
บ้าหรือเปล่า
ใช่
บ้าบอ
เอาเอาไม้มาให้
นี่ ขัดใจ จัดให้กับนักคอม โดยน้องชายครับ ขอบคุณเสียงปรบมือครับผม เดี๋ยวแรปโยเพชร
นาแกก็เป็นโรคหัวใจแถมเป็นเบาหวานแล้วยังมีความดัน รีบมาถ่ายรูปกันแกคงอยู่ได้ไม่ยาวนาน อยากหยุดเบาหวานเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่แกนั่งวัดน้ำตาล หมอก็ส่งสัญญาณจองวัดได้เลย แต่แล้ว
โย
นาแกก็หยุดหายใจในพริบตา
โยโยโย
ลูกและเมียก็เดินเข้ามาคุณหมอบอกว่าน้าจากไป
น้าจากไป ก็อยากให้น้าไปสบาย
ก็อยากให้น้าไปสบาย
กูยังไม่ตายไอ้สัตว์ นี่พีทไหนเนี่ยฮะพีทสมัยใช่ไหมเนี่ย ตายทั้งเพลงเลยเฮีย
โย เอางี้ดีกว่า แม่แม่เยอะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เยอะ
เออ
เดี๋ยวร้องเพลงเอาใจพ่อพ่อแม่แม่บ้าง เอ้ยหนุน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  อันนี้ดนตรีสากลหนูๆน้องๆในควรจดจำไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
ดนตรีไทยก็จะคือปี่
อ๋อ
จะยาวๆของไทยปี่เนี่ยจะเล็ก เรียวรีบ
อืม
อันนี้ของนอก
อืม
ใหญ่ บาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของนอกจะใหญ่กว่าของไทย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องอธิบายแล้วมึงอธิบายซะมันไม่กล้าเป่าไว้เนี่ย
ให้เขารู้ไงว่าของไทยของนอกมันแตกต่างกัน
เขารู้กันหมดแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
แซกโซโฟนครับ
แซกโซโฟนครับ นี่แซกโซโฟน เอางี้ดีกว่าเป่าสักเพลงให้รู้ว่าเราเป่าได้จริงๆไททานิก โอเคใช่ครับ เชฟ นี่ฉันบินได้
Every night I will see I see you I love you every single
ร้องทำเหี้ยอะไร
แล้วมึงเป่าทำไมไอ้สัตว์ บ้าวะ
เอางี้ท่าฉลอมพ่อพ่อแม่แม่รู้จักแน่นอน
ใช่
พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอมโอเค แต่พี่ไม่ตอบเพราะรักพยอมยามยาก ออกทะเลจะหาปลามาฝาก แม่คุณพระใจคนยากรักของ
ให้มันเป่าเลยมึงนี่จะจบเพลงแล้วเนี่ย
เด็กไม่รู้
เด็กเขารู้
เด็กรู้ว่าแรปโย่ โอเค
โอ้เขารู้กันหมดแล้ว
มีใครร้องแล้วบ้างท่าฉลอม เออนี่ดีกว่าขาเดฟอ่ะเอาไม้มา โอเค ไอ้เหี้ยวัยรุ่นชนบทไอ้นั่น ท่าฉลอม มอบไปกับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะครับผม
พี่เอารักมาฝากเป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสาวไป
เฮ้ย เป่าเป็นหรือเปล่าไอ้หนุน อันเนี้ยไม่ใช่ เอาที่ใช่สิ เป่าได้หรือเปล่า ถ้าฉลองเป่าได้เปล่า กูรู้แล้ว เอาไหม
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่เฮ้ย
ให้พ่อให้แม่มึงหรือไง ถ้าฉลอมไรบ้า บอกก็ไม่ได้แล้วบอก
ไม่ใช่แล้วเงี้ย
อย่างนี้ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย กูสอนมันอยู่ ถ้าฉลอมง่ายๆ แต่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 
ฟังเอาไว้ฟัง
แต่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  แต่ อย่างอื่นไม่ต้องเน้นแต่อย่างเดียว เอาได้เปล่า
นี่ โอ้โหเพลงแกเหม็นทั้งเพลงเลยว่ะ
นี่กูเป่าเอง
น้าเป่าเป็นเหรอ
ดูดกูยังดูดได้เลยแค่เป่า
เฮ้ ดูดอะไร
ดูดเนี่ย
เฮ้ย
ตกใจเหี้ยเลยมันดีอมโผล่ที่นี่เลยนะ
โอ้โห แม่ ผิวนอนเยอะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
นับไหมขึ้นพร้อมนักดนตรี หนึ่งสองสามไป
พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ยอมเพราะรักไม่ยอมยามยาก ออกทะเล โอ้ย จะหาปลามาฝาก
โอ้ย มึงลองเทดูดิ มีห่านอยู่สักตัวไหม
ใจเย็นได้แม็ก
ไม่ฟังแล้ว
ไม่ฟัง นี่จบจากไหนมาไม่ฟังเขาคุณจบจากไหนมา
นิติศาสตร์ครับ
ไม่มีความรู้ดี มอะไร
มกรุงเทพ
มกรุงเทพนิติศาสตร์เฮ้ยเฉียบพี่เบิร์ดอะ
มธรรมศาสตร์
ไอ้เน่ง
มอรังสิต
ไอ้ปอน
มอราม
นะ
มอเต็มกระดอย
มันอยู่แถวไหนอะ
โรงเรียนกินน้อย
สระอี
เอ้าลีเอ้ยลี ลีเอ้ยลีผัวเมียน่ะไปจ่ายตลาดผัวเมียไปจ่ายตลาดผัวซื้อผักกาดผัวซื้อผักชี
รวยเอ้ยรวย เอารวยเอ้ยรวย ขึ้นต้นอะไรก็ได้ ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่คำลงท้ายให้ลงสระอวย
สระอวยสระอวยสระอวย
เอ้ย
รวยเอ้ยรวยเอ้ารวยเอ้ยรวยผัวเมียทะเลาะวิวาทผัวเมียทะเลาะวิวาทผัวตีด้วยกระจาดเมียฟาดด้วยกระบวย
มึงเอ้ยมึง เอามึงเอ้ยมึง ขึ้นต้นอะไรก็ได้ ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่คำลงท้ายให้ลงสระมึง
มึงเอ้ยมึง
งง
มึงเอ้ยมึงขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้ลงสระมึงพ่อกูเขาขายปลาหมึกพ่อกูเขาขายปลาหมึกพอถึงตอนดึกเป็นผัวแม่มึง ล่อแม่งกันแล้วกู